ละครหนึ่งในร้อยเปิดตัวตอนแรกก็สะกดคนดูอยู่หมัด ตามสไตล์ผู้จัดแอนทองประสม แค่พี่ชายทั้ง 4 คนของนางเอกก็ตื่นตาตื่นใจสุดๆแล้วค่ะ on air ไป1 EP เรียกกระแสตอบรับจากแฟนละครได้อยู่หมัดกับเคมีเกินต้าน ของคุณพระกับอนงค์พระเอกต่อธนภพและ Yaya อุรัสยา งานนี้สี่พี่ชายของอนงค์สมพงษ์เพชรกฤษแสวงเป็นไต๋จำลองมินสลุตและประสิทธิ์ปีเตอร์แพน ขอมาทำหน้าที่สแกนคุณสมบัติผู้ชายทั้งพระนคร ที่จะผ่านด่านพี่ๆทั้ง 4 พร้อมย้ำกับสีสันบันเทิงว่าใครหวังจะเข้ามาหาน้องสาวไม่ใช่ง่ายๆ ห้ามพลาดหนึ่งในร้อยค่ะ
ต้องเป็นผู้นำที่ดี ดูแลน้องสาวตัวเองได้ แล้วก็ดูแลธุรกิจที่เรามอบหมายให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นคนที่จริงใจและจริงจัง มีอะไรต้องเปิดเผยเนาะ
มีหน้าตาในสังคมครับบ้านสุนทรพงศ์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตาในสังคม เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเป็นน้องเขยเราเนี่ยในแวดวงสังคมเนี่ยจะต้องมีหน้ามีตานิดนึง
จำเลย
มีตังค์ครับ แฮ่มีตังค์ครับ
มีเงิน
<laughs> มีเงินครับมีฐานะที่ค่อนข้างแบบว่าเสมอภาคกับพวกเราหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะครับ1ในร้อย on air แล้วนะครับ ก็ได้เจอพวกเรา 4 คนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพระนางของเราด้วยนะครับ